มาดูเรื่องการเมืองกันนะคะท่านผู้ชมทางศาลรัฐธรรมนูญค่ะได้มีมติเป็นเอกฉันท์วินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนั้นพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะจากกรณีคลิปเสียงสนทนากับผู้นำกัมพูชาดังนั้นก็ส่งผลให้คณะรัฐมนตรีนั้นต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะค่ะ ที่ศาลรัฐธรรมนูญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยกรณีสมาชิกวุฒิสภา 36 คนเข้าชื่อยื่นเรื่องผ่านประธานวุฒิสภาขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 เกี่ยวกับความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าสิ้นสุดลงหรือไม่จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา โดยศาลนั้นได้พิเคราะห์แล้วค่ะเห็นว่าผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ที่ประชาชนไว้วางใจมีความซื่อสัตย์สุจริตและยึดมั่นในจริยธรรมอันเป็นที่ประจักษ์ เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานโดยเฉพาะคลิปเสียงที่ผู้ถูกร้องยอมรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงศาลเห็นว่ามีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดความไม่เป็นเอกภาพระหว่างรัฐบาลและกองทัพอีกทั้งยังเปิดช่องให้กัมพูชามีอิทธิพลต่อกิจการภายในประเทศได้ถือเป็นการขาดความซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญมีมติวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารสิ้นสุดลงเฉพาะตัวนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อ 1 กรกฎาคม 2568 และส่งผลให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นตำแหน่งทั้งคณะตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ